สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะอ่า เอฟ ซี อันเป็นที่รักและคิดถึงสุขุสุขคนนะคะ ยายบล มาพ้อกับ เอฟ ซี มื้อนี้ก็ช่วงเก้าโมงครึ่งนะคะเก้าโมงเช้าที่ประเทศสวีเดนเมืองไทยกะจิ กะจิค่ำแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อ่ายายบลจะมาบอกมาเว้าเรื่องการอ่าสั่งของนะคะ จากช่องยายบลเนาะหรือว่าจะเป็นทักมาทางไลน์ทางส่วนมากจะเป็นไลน์นะคะไลน์กับอ่า Messenger นะคะ Message เพราะว่า เวลายายบลเฮ็ดคลิปลงไปเนาะ เอฟ ซี ก็จะทักเข้ามาว่าขอขอเบอร์ขอไลน์ขอหยังในย่ายหยังสี่เนาะอยากสั่งครีมอยากสั่งปลาร้าบองอยากสั่งน้ำพริก อ่ายายบลก็ให้ไลน์ให้หยังไป บัดนี้นะตอนนี้มันเกิดปัญหาตรงที่ว่า ตรงที่ว่าเวลาเฮามันบ่ มันบ่เหมือนกันพี่น้อง เอฟ ซี ออเดอร์ของมื้อนี้นะคะ ออเดอร์ของมื้อนี้บางคนตื่นขึ้นมาปุ๊บออเดอร์ของแม่นบ่ บัดนี้มันเป็นช่วงยายบลนอนบัดนี้อ่ากลางเว็นบ้านเฮาจะเป็น อ่าตอนเช้าบ้านเฮาจะเป็น ตอนกลางคืนทางนี้จังซี่นะพี่น้อง บัดนี้ยายบลตื่นขึ้น ตื่นขึ้นอ่าปรากฏว่ามันบ่ายโมงบ่ายสองแล้วนะคะในมื้อนั้น กะจังค่อยมาเปิดเบิ่งข้อความกะจังค่อยเห็นแล้วจังค่อยได้ตอบแชทกันว่าเออเดี๋ยวรับออเดอร์แล้วเดี๋ยวส่งเดี๋ยวส่งออเดอร์ให้ลูกสาวเป็นคนจัดการส่งของ อ่าที่ประเทศไทยให้แล้วบัดนี้ณมื้อนั้นอ่าสมมติว่า หมู่เจ้าสั่งของในมื้อนี้ กว่ายายบลจะตื่นแม่นบ่มันก็จะเป็นช่วงบ่ายช่วงบ่ายช่วงแลงของประเทศไทยแต่ทางนี้จะเป็นช่วงเช้า กว่ายายบลจะส่งออเดอร์ให้ลูกทางนั้นคือเขาตัดยอดแล้วนะคะพี่น้องคือเขาตัดยอดเขาเขาอ่าทางไปรษณีย์น่ะเขา ปิดยอดคือเขารับของวันนี้ก็จะไปส่งของพรุ่งนี้จังเสีย บัดนี้ยายบลส่งให้ลูก มื้อนี้มื้ออื่น อ่า จังรับของจังรับออเดอร์มื้อนี้ยายบลส่งให้ลูกแล้วมื้อนี้ แต่มื้ออื่นลูกจังสิได้เอาไปส่งแล้วถ้าเกิดว่าลูกไปสาย ไปบ่ถึงหาอ่าบ่ทันห้าโมงเช้าของประเทศไทยนะ ทางไปรษณีย์ตัดยอดออเดอร์ ตัดยอดรับของ อี เอ็ม เอส ก่อนเที่ยง ของก็จะไปตกค้างอยู่หันนะคะจะไปตกค้างที่ไปรษณีย์ย่อยที่อำเภอที่อำเภอเมืองยางนะคะ แล้วไปรษณีย์อำเภอเมืองยางเขาก็จะขนของไปส่งที่อำเภอชุมพวงโดยที่เขาตัดตัดยอดในวันนั้นคือเที่ยง ของถ้าเอาไปบ่ทันในจังมืออื่นอ่ะสั่งมื้อนี้มื้ออื่นลูกยายบลเอาไปบ่ทันแม่นบ่เอาไปบ่ทันมันก็จะไปตกค้างอยู่หันก็จะเป็นว่ามือฮื้อจะมู่เจ้าจัง เขาจังสิส่งให้มู่เจ้าบาดนี้เอา บาดนี้มันเป็นสองมือสามมือเข้าไปแล้วเด้สามมือแม่นบ่ว่าไปรษณีย์ อ่าต้นทางส่งออกไปแล้วว่าไปรษณีย์ปลายทางทางบ้านมู่เจ้าจะเอาไปส่งให้อีก ขึ้นอยู่ที่ ปลายทางอีกบัดนี้พี่น้องว่าจักมือเขาจังสิเอาไปส่งเขาสิฟ้าวนำหมู่เจ้าเขาสิไปส่งให้หมู่เจ้าแบบรวดเร็วทันใจบ่แต่เฮาเลือกส่งน่ะของ อี เอ็ม เอส ไปรษณีย์ไทยนะคะ เพราะว่าเฮาได้เป็นสมาชิกอยู่หั่นสมาชิกไปรษณีย์ไทย บาดนี้ มันมีปัญหาตรงที่ว่า ไปรษณีย์ทางต้นทางได้ส่งไปแล้วหลังจากล่าช้า ยายบลรับออเดอร์แล้วข้ามมื้อส่งให้ลูกลูกไปส่งบ่ทัน ก็ไปตกค้างไว้ที่ไปรษณีย์ต้นทางแล้วมื้อหลังไปรษณีย์ต้นทางเอาไปส่งไปรษณีย์ปลายทาง เอาไปค้างไว้อีก ก็เลยกลายเป็นว่ามันหลายมื้อบาดนี้พี่น้องแล้ว เอฟ ซี เข้าใจนะเข้าใจความรู้สึก เอฟ ซี ว่าลูกค้าว่าอุ้ยส่งของไอ้สั่งของไปหลายมื้อแล้วเงินก็โอนแล้วนี่เขามื้อที่สามที่สี่สิเป็นอาทิตย์แล้วของยังบ่มาถึง ของยังบ่มาถึง เกิดการกังวลทักมาหายายบลบาดนี้พี่น้องอะ ทักมาหายายบล โดยเพิ่นก็บ่รู้ดอกว่าในเวลานี่ ที่ประเทศยายบลอยู่นี่มันเป็นเวลาใดเข้าเจ้าสะดวกตอนไหนเข้าเจ้าก็ทักมาแล้วยายบลบ่ได้บางมื้อบ่ได้ปิดเสียงโทรศัพท์ก็สิดังป้องแปงแปงบางคนโทรมาคือยายบลบ่ได้หลับได้นอนพี่น้องบ่ได้พักผ่อนบางเทื่อบางเทื่อเฮากำลังตัดต่อคลิปบางเทื่อกำลังเฮ็ดวิดีโอก็ต้องยกเลิกก็ต้องตัดไป ก็เลยกลายเป็นว่าคลิปวิดีโอเฮาก็บ่ได้มีปัญบ่ได้มีเวลาเป็นส่วนตัวบ่มีเวลาที่สิมาตัดต่อคลิปสิมา ถ่ายวิดีโออีหยังจังซี้พี่น้องเพราะว่าเวลามันบ่ตรงกันเลยเกิดปัญหาทักมาหลายระยะ ระยะอาทิตย์นี่ อาทิตย์จันทร์เนี่ยมาหาวันเสาร์เนี่ย พี่น้อง คือทางลูกสาวยายบลก็ปัญหาหนึ่งล่ะมันกับคนผู้เดียวทั้งเฮ็ดของทั้งอ่า เบิ่งลูกเลี้ยงลูกส่งลูกลงหลอกโรงเรียนอ่าแล้วก็ทั้ง มาส่งของอีกอ่าใช้สิไปให้ไปหน้าอีกบางเทื่อมันก็ซ่าแม่ก็คือแม่ว่าง ตื่นขึ้นว่างยามใดคือเฮาก็ส่งข้อความหาเฮาก็โทรหา เน้น กำชับ ให้รีบส่งของให้ลูกค้าเพราะว่าลูกค้าโอนเงินแล้ว นะคะ แต่มันก็บ่ได้เร็วดังใจเฮาพี่น้องเฮามันบ่ได้เร็วดังใจเฮาไง แล้วลูกค้าทักมาหลายก็เลยเกิดปัญหาว่ายายบลบ่มีความเป็นส่วนตัวบ่มีเวลาเป็นส่วนตัวบ่ได้หลับได้นอนบ่ได้เฮ็ดคลิปบ่ได้ถ่ายวิดีโอ ก็เลยสิตัดปัญหาตรงนี้ไปว่าถ้าผู้ใดจะออเดอร์ครีมออเดอร์ น้ำพริกปลาร้าบองนะคะน้ำพริกปลาทูคอแห้งปลาร้าบองถ้าทักมาหายายบลคือยายบลจะให้เบอร์ ติดต่อกับลูกสาวยายบลติดต่อกับคนอยู่ทางบ้านโดยตรงเลยเด้อบัดนี้พี่น้องเด้อ ทักมาได้นะคะทักมาได้ติดต่อได้แต่ว่า ให้หมู่เจ้าสั่งกันโดยตรงที่ประเทศไทยนะคะ แอดไลน์กัน เบอร์ยายบลสิให้เพราะว่า โดยโดยที่ว่าเบอร์โทรศัพท์เนี่ยยายบลบ่สามารถจะโทรไปหาผู้นั้นผู้นี้ได้เด้อพี่น้องนอกจากหมู่เจ้าสิทักไลน์มาหายายบลนะคะยายบลเปิดเชื่อมไลน์ด้วยเบอร์โทรก็จริงแต่ว่าหมู่เจ้าก็บ่สามารถโทรเบอร์มาหายายบลได้นอกจากจะ add ไลน์หรือ add เฟซโทรมาทาง Messenger หรือโทรมาทางไลน์แค่นั้นซึ่งมันบ่สะดวกที่จะคุยกันตรงนี้ก็เลยจะให้ เบอร์ติดต่อ ลูกทั้งประเทศไทยให้ติดต่อสื่อสารสั่งของกันโดยตรงเอาเองนะคะถึงบ่ถึงจังไดก็ให้พากันสื่อสารติดต่อโทรทวงโทรถามกันทั้งนั้นเอาเด้อค่ะเด้อเพราะว่าทางนี้มันคนละเวลานำนะคะพี่น้องกว่าหมู่เจ้าจะออเดอร์มาหายายบลยายบลกว่ายายบลจะนอนตื่นแล้วกว่ายายบลจะส่งออเดอร์ให้ลูกแล้วกว่าลูกจะ เอาไปส่งที่ไปรษณีย์บางเทื่อไปบ่ทันเขาเขาก็ปิดก่อนก็ต้องยกเลิกมื้อนั้นไปส่งเป็นมื้อหลังอีกจังเสียพี่น้อง เออมันก็เลยซ่าแล้วบัดนี้ต้นทางส่งไปแล้วปลายทางเอาไป เอาไปกักไว้อีกบางคน บางคนเขาส่ง อี เอ็ม เอส ก็จริง ให้เบอร์โทรมาแต่ ปิดเครื่องนะคะปิดเครื่อง ไปรษณีย์บ่สามารถจะติดต่อได้และก็บ่สามารถจะเอาของไปส่งให้ได้ไปถึงบ้านไม่มีคนอยู่ไปถึงโทรหาไม่ติดไม่เปิดเสียงไม่เปิดโทรศัพท์ เขาก็เอากลับมาไว้ทั้งไปรษณีย์ อ่ะ แล้วโทรแล้วโทรถามเฮาบัดนี้ แล้วถามเฮาตลอดซี้เซ้าเฮาตลอดว่าของบ่ถึงของบ่ถึงอันนี้ก็ต้องมีความรับผิดชอบร่วมกันเด้อพี่น้องบ่แม่นสิโทษแต่ทางผู้ส่งอย่างเดียวนะคะทางผู้รับก็ต้องเช็คนำแน่เบิ่งนำแน่นะคะให้เบอร์โทรมาแล้วก็เช็คโทรศัพท์นำว่ามีคนโทรเข้าบ่ บางคนกลัวนะคะกลัวจะเป็นสายมิจฉาชีพบ่กล้ารับ ของทุกมื้อนี้นะบ่แม่นว่าเฮาสั่งแล้วจ่ายเงินแล้วกูต้องได้ของ อืม ไปรษณีย์ไทยเด้อค่ะบ่แม่นบ่แม่น เคอรี่ถ้าระบุมาว่า ให้ส่งแบบเคอรี่เด้อเฮาสะดวกรับแบบเคอรี่ เฮาก็ส่งให้เคอรี่พี่น้อง แต่ยายบลจะบอกเลยว่าหลักๆแล้วเราส่งด้วย ไปรษณีย์ไทยแล้ว แบบ อี เอ็ม เอส นะคะแบบด่วนที่สุดของไปรษณีย์ไทยนะคะทุกคนค่าส่งแพง แต่เฮาต้องการให้ถึงมือลูกค้าเร็ว บัดนี้บางคนบ่เข้าใจเฮาส่งไปเร็ว ตัวเอง ไม่สื่อสาร อี เอ็ม เอส รหัส อี เอ็ม เอส รหัสพัสดุสามารถเช็คได้ นะคะเช็คได้ที่เขาส่งให้เบิ่งน่ะเช็คได้ว่าของไปตกอยู่ไสมาถึงไสไผเป็นผู้รับเขาสามารถเช็คได้แต่บ่เช็คนะคะโทรมาหามาทวงเฮาก็เช็คให้ นะคะเฮาก็เช็คให้ บัดนี้ยายบนน่ะ ก็เช็คบ่ได้ยายบลก็ต้องส่ง อ่าส่งซื้อ ไปให้ลูกทางเมืองไทยเช็คว่าเช็คของคนนี้แน่เพิ่นว่าของบ่ถึงอ่าปรากฏว่าของไปถึงนานแล้วแต่ว่าปลายทางไม่มีคนรับสายไม่มีคนรับของ ของสั่งจ่ายไม่สำเร็จ นะคะอันนี้คือกรณีที่ว่าของช้าอีกประเด็นหนึ่งแล้ว กรณีที่ว่า ทำไมไม่เหมือนเคอรี่อ่าส่งของสั่งของเคอรี่ของคนอื่นคือถึงปัดสั่งของยายคือบ่ถึงมันคนละกรณีเด้อสิบอกพี่น้องสิชี้แจงอธิบายตรงนี้ กรณีว่าให้เราส่งเคอรี่ การเก็บปลายทางกับการจ่ายแล้วโอนจ่ายไม่เหมือนกัน คนที่ไปส่งเคอรี่นี่พนักงานเคอรี่เขารับส่งเป็นชิ้นเขาได้ค่าคอมมิชชั่นเป็นชิ้นถ้า มีปลายทางเขาจะโทรจิกโทรตามนะคะ พนักงานเคอรี่จะโทรจิกโทรตาม ถ้าโทรตามหอดสามครั้ง คุณไม่รับสายสามวันคุณไม่รับสายไม่ติดต่อไม่ได้เขาตีของกับบริษัททันทีเพราะว่าเขาบ่มีเวลาที่จะไปตามจิกตามจ่อเจ้าเขาต้องไปส่งให้คนอื่นโดยที่เขาส่งได้ หลายชิ้น เขาก็ได้ค่าคอมหลายบาท เขาบ่มีเวลาสิมาจำจี้จำใช้ ถ้าส่งให้เจ้าผู้เดียวเด้อสิบอกให้แล้วถ้าอันไหนที่ โอนจ่ายแล้ว สิมีคนอยู่บ่มีคนอยู่ก็สร้างเขาเห็นบ้านเลขที่แล้วเขาจะยื่นไว้เลย ทิมไว้เลย อ่าเขาจะทิมไว้เลยนะคะแล้วเขาจะขึ้นระบบแล้วเขาจะกดระบบว่าจ่ายสำเร็จ เขาสิกดว่าจ่ายสำเร็จ อ่า เขาก็จะไปต่อ บัดนี้สิมาเปรียบเทียบว่าเป็นหยังไปรษณีย์ไทยคือบ่บ่เห็นคนก็คือบ่ทิ้งไว้เลยทิ้งไว้บ่ได้ ถ้าของมีราคาราคาสี่ห้าพันสามสี่พันขึ้นไปล่ะ บ่มีคนอยู่ไปถิ่มไว้บ้าน ไปถิ่มไว้บ้านถ้าของเสียหาย ถ้าของเสียหาย เจ้าไปทวง เขารู้นะว่า เราสามารถเช็คได้ว่าของ คนนี้ พนักงานคนไหนเป็นคนนำจ่าย แล้วเจ้าเอาไปจ่ายเจ้าเอาไปถิ่มไว้ใส่ของเขาบ่ได้รับเจ้าต้องรับผิดชอบพนักงานคนนั้นต้องรับผิดชอบต้องจ่ายเงินชดเชยค่าเสียหายของให้เขาแล้วไผเขาสิกล้า แล้วไผเขาสิกล้าเอาของไปถิ่มไว้ นะคะอันนี้ในกรณีไปรษณีย์ไทยนะแต่แต่สำหรับเคอรี่นี่ถ้า ปลายทางไม่มีคนอยู่แต่เขารู้ที่อยู่แล้วเขาเห็นบ้านเห็นเฮียนแล้วบางคนมักง่ายเขาถิ่มไว้เลยเด้อค่ะเด้อเขาถิ่มไว้เลย แต่ถ้าเป็นปลายทางเก็บปลายทางน่ะบ่มีบ่มีคนรับเขาส่งเขาตีกลับบริษัท เขาบ่มานั่งลำลีลำไร
Civilskydd Sverige.
นะคะ อันนี้ให้เข้าใจสำหรับคนที่ค้าขายแล้วก็คนค้าขายนี่ก็เข้าใจ
Så kom
ลูกค้า
Sen döpte
ที่โอนเงินมาแล้วแต่ว่าของมันช้าบ่ถึงเนี่ย ยายบลสาบานได้เลยว่านะคะสาบานต่อหน้าไฟต่อหน้าฟ้าได้เลยว่าตั้งแต่ยายบลเฮ็ดมา ยายบลบ่เคยโกงของคนนะคะถ้ายายบลส่งเองนี่ยายบลบ่เคยโกงของคนแล้วของถึงทุกชิ้นไม่เคยตีกลับนะคะบ่เคยโดนตีกลับ แล้วก็บ่เคยมีว่าบ่ได้ของ ได้เคลมได้จ่ายเพิ่มได้รับใช้ชดใช้ค่าเสียหายบ่มีนะคะแต่ให้
Det är roligt.
เช็คเบิ่งแล้วก็ใจเย็นๆนิดนึงนะคะทุกคน แล้ววันนี้ยายบลก็เลยจะตัดปัญหาในกรณีนี้ตรงนี้นะคะว่าถ้าใครจะสั่งของจากยายบลต่อไปนี้ยายบลจะส่งเบอร์โทร ทั้งบ้าน ให้นะคะให้หมู่เจ้าเคลียร์กันติดต่อกันโดยตรงที่ประเทศไทยนะคะทุกคนเข้าใจตามนี้เด้อค่ะเด้อคลิปนี้บนจะมาบอกสู่เว้าสู่ฟังในเรื่องปัญหาที่ยายบลจะ ส่งออเดอร์ต่อแบบไม่ บ่รับบ่รับนี่แล้วให้ติดต่อซื้อกันส่งกันโดยตรงที่ประเทศไทยเลยนะคะเข้าใจนะคะสำหรับครีมไส้ดีหลีนะคะพี่น้องทุกคนใช้แล้วติดใจ ขนาดยายบล มาอยู่นี่ยายบลได้มาแค่เก้ากล่องแบ่งให้เพื่อนแล้วสามสี่กล่องเจ้าของยังประหยัดใส่ยังแพงใส่พี่น้อง นะคะย่านมันเบิดเพราะว่ามันบ่มีลูกก็บ่สามารถจะส่งมาให้ได้นะคะ เออ ยายบลกะยอมรับเลยว่าของเขาดีอีหลีแล้วถ้ายายบลกลับไปเมืองไทยนะตัวเนี้ยเราจะทำเป็นกิจจลักษณะเลยจะมีทั้งเซรั่มจะมีจะมีทั้งอ่าครีมกันแดดจะมีทั้ง ทุกอย่างหลายๆอย่างนะคะเดี๋ยวยายบลจะไปบริหารเองนะคะแต่ตอนนี้ยายบลจะยก อันเนี้ยให้ลูกทางบ้านจัดการมู่เจ้าติดต่อสอบถามโดยตรงที่ลูกสาวยายบลยายบลจะให้เบอร์ไว้เด้อพี่น้องจะให้เบอร์จะ ปักหมุดเบอร์ของลูกสาวให้แล้วผู้ใดเห็นเบอร์แล้วก็อยากได้ก็ กดโทรไปถามเขาเลยนะคะเอาซ้ำนี่ก่อนพี่น้องยายบลจะเฮ็ดกับข้าวกินข้าวแล้วก็จะไปป่าเห็ดจะข้าวก่อนมื้อนี้นะคะจักน้อยฝนสิมาเหมือนมาอีกแล้วพี่น้องเอาบ๊ายบายสวัสดีค่ะขอบคุณขอบคุณหลายๆจ้า